ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้ผมพาพี่พ่อน้องนะครับมาทอดกฐินนะครับที่วัดป่าธรรมประดิษฐ์นะครับ ตำบลสร้างแป้นนะครับอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีครับท่านผู้ชมนะครับ ครับศรัทธาญาติโยมนะครับเยอะมากเลยนะครับที่วัดป่าธรรมประดิษฐ์ในวันนี้นะครับ เป็นวันทอดกฐินที่วัดป่าธรรมประดิษฐ์นะครับตำบลสร้างแป้นอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีนะครับ น้ำมนต์ชาแนล98พาพี่พ่อน้องนะครับมาทอดกฐินนะครับ เยอะมากนะครับ เยอะมากเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับ แรงศรัทธาของญาติโยมนะครับแรงศรัทธาของญาติโยมนะครับ
แบมือแบมือแบมือ แบมือรับวางลง กูจะวางให้
คือว่าจะลอตเตอรี่ใส่ให้เจ้า ใส่องค์ละองค์แล้วเนาะ 12 ล้าน 6 ล้าน 6 ล้านเลย
กับศรัทธาญาติโยมเยอะมากครับท่านผู้ชมนะครับที่วัดป่าธรรมประดิษฐ์นะครับวันนี้นะครับ เป็นงานทอดพระกฐินที่วัดป่าธรรมประดิษฐ์ ตำบลสร้างแป้นนะครับอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีครับท่านผู้ชมนะครับ ครับการนี้พ่อแม่ครูบาอาจารย์กำลังออกรับ บิณฑบาตนะครับ ครับสวัสดีครับ
คุณนาเนี่ย
บ่เคยเห็นอยู่ไสบ่ <laughs> ครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณภายในวัดนะครับ ก็จะมีโรงทานนะครับ เยอะเลยนะครับ เยอะเลย เยอะเลยนะครับ เยอะเลย เยอะเลยนะครับ ครับ ครับ โรงทานเยอะแยะเลยนะครับ นะครับ ที่วัดป่าธรรมประดิษฐ์นะท่านผู้ชมนะครับ วันนี้พาพี่พาน้องมาทอดกฐินนะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณภายในนะครับ ภายในวัดนะครับ รอบศาลานะครับ ก็จะเต็มไปด้วยโรงทานครับ โรงทานเยอะมากเลยท่านผู้ชม ครับ นี่ก็จะเป็นนะครับ บริวารกฐินนะครับท่านผู้ชมนะครับ เป็นบริวารกฐินนะครับ บริวารกฐินนะครับ ครับ ขณะนี้พระคุณเจ้ากำลังฉันภัตตาหารนะครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เป็นวันทอดกฐินนะครับ ที่วัดป่าธรรมประดิษฐ์ ตำบลสร้างแป้น อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเช้าๆ นะครับ พระคุณเจ้ากำลังฉันภัตตาหารอยู่นะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับ หลังจากนี้ก็จะเป็นพิธีถวายผ้ากฐินนะครับ ครับ นี่ก็จะเป็นศรัทธาญาติโยมนะครับ ที่ร่วมกันรับประทานอาหารแบบบุฟเฟ่ต์นะครับท่านผู้ชมนะครับ ช่วงนี้พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ ก็กำลังฉันภัตตาหารนะครับ เสร็จจากพิธีนี้แล้วก็คงจะพิธีถวายผ้ากฐินนะครับ นี่จะเป็นงานทอดกฐินนะครับ ทอดกฐินที่วัดป่าธรรมประดิษฐ์ ตำบลสร้างแป้น อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานีครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับ ศรัทธาญาติโยมนะครับ เยอะมากนะครับ ลูกศิษย์ศาสนานุศิษย์นะครับ เยอะนะครับท่านผู้ชมนะครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็เยอะนะครับ
สาธุ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขณัตถายะ ติสะระเณนะ สหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขณัตถายะ ติสะระเณนะ สหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ตติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขณัตถายะ ติสะระเณนะ สหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ
โอกาส
<clears throat>
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปะทานิ สีเลนะสุคะติงยันติ สีเลนะโภคะสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโสธะเย
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง ภันเต
อิมัง ภันเต
สะปะริวารัง
สะปะริวารัง
กฐินะจีวระทุสสัง
กฐินะจีวะระทุสสัง
สังฆัสสะ
สังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโน ภันเต
สังโฆ อิมัง
สังโฆ อิมัง
สะปะริวารัง
สะปะริวารัง
กฐินะจีวะระทุสสัง
กฐินะจีวะระทุสสัง
ปะฏิคคัณหาตุ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปะฏิคคะเหตวา
ปะฏิคคะเหตวา
จะ อิมินาทุสเสนะ
จะ อิมินาทุสเสนะ
กฐินัง
กฐินัง
อัตถะระตุ
อัตถะระตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆะรัตตัง
ทีฆะรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้ากฐินจีวร
ผ้ากฐินจีวร
กับทั้งบริวารเหล่านี้
กับทั้งบริวารเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ผ้ากฐินจีวร
ผ้ากฐินจีวร
กับทั้งบริวารเหล่านี้
กับทั้งบริวารเหล่า
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ครั้นรับแล้ว
ครั้นรับแล้ว
จงกรานกฐินด้วยผ้านี้
จงกรานกฐินด้วยผ้านี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนานเทอญ
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนานเทอญ อ่ะพี่โฟมากับแม่ กับแม่กับเอาก่อนอะ
ว่าง ว่าง ว่างไปทางใต้เนาะ ก็ได้ เอาลงไปทางใต้ ครับ ไปครับท่าน
ทาโร ภะคะวะตา ปุคคะลัสสะ อัฏฐาราวาเส เนวะ อนุญญาโต นาญญตระปุคคะลัสสะ อัฏฐารา อัฏฐตัง โหติ กฐินันติ หิ วุตตัง ภะคะวะตา นะ สังโฆ วา คะโน วา กฐินัง อัฏฐารติ สังฆัสสะ จะ คะณัสสะ จะ สามัคคียะปุคคะลัสเสวะ อัฏฐารา สังฆัสสะปิ คะณัสสะปิ ตัสเสวะ ปุคคะลัสสะปิ อัฏฐตัง โหติ กฐินัง อิดานิ กัสสิมัง กฐินาดุสสัง ดัสสามะ กฐินัง อัฏฐาริตุง โย ยินโน จีวโร วา ดุบลจีวโร วา โยวา ปะนะ อุสสหิสสติ อัจเยวะ จีวรกัมมัง นิฏฐาเปตวา สัพพะวิธานัง อปริหาเปตวา กฐินัง อัฏฐาริตุง สะมัตโธ ภะวิสสติ
ยัสมา จักกะธัมโม สัพพะมะหังละโก ปะหุสุโต ธัมมะธโร วินยะธโร อะพรัหมะจาริยัง สันดัส สะพรัหมะจารินัง สันทัสสโก สมาทัปปโก สมุตเตสโก สัมปะหังสโก บะหุนัง อาจาริโย วา หุตวา โอวาทโก อนุสาสโก สมัตโธ จะ ตันตัง วิริยะกัมมัง อภิโวเปตวา กฐินัง อัฏฐาริตุง มัญญามหะเมวัง สัพโพยัง สังโฆ อิมัง สะปะริวารัง กฐินาดุสสัง อายัสมะโต จักกะธัมมัสสะ ทาตุกาโม ตัสมิง กฐินัง อัฏฐารันเต สัพโพยัง สังโฆ สัมมะเมวะ อนุโมทิสติ อายัสมะโต จักกะธัมมัสเสวะ อิมัง สะปะริวารัง กฐินาดุสสัง ทาตุง รุจจติ วา โน วา สัพพัสสิมัสสะ สังฆัสสะ
รุจจติ ภันเต
Yadi āyasmato cakkhadhammassa imaṃ saparivāraṃ kaṭhinadussaṃ dātuṃ sabbassimassa saṅghassa ruccati, sādhu bhante saṅgho imaṃ kaṭhinadussaparivārabhūtaṃ ticīvaraṃ vassāvāsikaṭṭhitikāya āgahetvā āyasmato cakkhadhammasseva iminā apalokanena dadātu. Kaṭhinadussaṃ pana apalokanena dīyamānaṃ pinarūhati. Tasmā taṃ idāniññatti dutiyena kammena akupena dānārahena āyasmato cakkhadhammassa demāti kammasannidhānaṃ karotu.
สาธุ
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, idaṃ saṅghassa kaṭhinadussaṃ uppannaṃ, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho imaṃ kaṭhinadussaṃ āyasmato cakkhadhammassa dadeyya, kaṭhinaṃ attharituṃ, esā ñatti. Saṅgho imaṃ kaṭhinadussaṃ āyasmato cakkhadhammassa deti, kaṭhinaṃ attharituṃ, yassāyasmato khamati, imassa kaṭhinadusssassa āyasmato cakkhadhammassa dānaṃ kaṭhinaṃ attharituṃ, so tuṇhassa, yassa na khamati, so bhāseyya. Dinnaṃ idaṃ saṅghena kaṭhinadussaṃ āyasmato cakkhadhammassa kaṭhinaṃ attharituṃ khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi.
ครับ ยอดมันเท่าใด แจ้งเพิ่น
ยอดเด้ ยอดเด้
มียอดมีปลายอยู่ เอาให้ปู่แจ้งก็ได้
61,842 บาท 50 สตางค์
โอ้ เป็นแค่บุญนี่เป็นแค่บาทเท่านั้นเนาะ ได้ 3,060,000 อยู่ 3,060,000 โอ้ อนุโมทนาสาธุ
มีบ่ล่ะ มีไมค์บ่ล่ะ
เดี๋ยวผมทีหลังผม
มันมีไมค์อยู่นะ โอเคอ่ะ
พูดมาทีละ 100
อ๋อ ครับ
โอ้ 3,061,842 บาท แล้วมื้อนี้ก็มีหลวงปู่สนิทมาเป็นประธาน มาเป็นประธาน แล้วก็อาจารย์มหาสุริยัน เจ้าอาวาสวัดวังน้ำเย็น ภาคกลางเมืองสารคาม เพิ่นก็มาฮอดแท้ มาฮอด ก็ลงอยู่ร่วมกันเฮา ก็จะอนุโมทนาสาธุยินดีนำกันเด้อ ยินดีกับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อ
ฉีดน้ำมนต์ให้เด้อกันหน่อย
ใจมากใจ
ฉีดน้ำมนต์ให้นะ
เป็นด้วยเกิดขึ้นได้จากทรัพย์ของพี่น้องทุกผู้ทุกคน มากน้อยก็ตามกำลังศรัทธาของเฮา จนรวมกันจนได้ยอดอยู่ที่ 3,061,842 บาท อนุโมทนาสาธุ พอใจแล้ว พอใจ พอใจ เอ้า ต่อไปก็รับพรเด้อ ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย
วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง Vadaññū vītamaccharā, kālena dinnaṃ ariyesu, ujubhūtesu tādisu, vippasannamanā tassa vipulā hoti dakkhiṇā. Ye tattha anumodanti, veyyāvaccaṃ karonti vā, na tena dakkhiṇā onā, tepi puññassa bhāgino. Tasmā dade appaṭivānacitto, yattha dinnaṃ mahapphalaṃ, puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā honti pāṇinanti. Rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Naṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe.
Bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
ก็ฟังคาถาหลวงปู่ทอน ฟังคาถาหลวงปู่ทอนเพิ่นให้ เพิ่นว่ากินอย่าให้บก จกอย่าให้ลง อย่าให้เขินเป็นขาด อย่าให้ขาดเป็นว่าง ทับพระกำลังให้ยังดีคือเก่า เงินคำแก้วอย่าให้ขาดเขินถง ให้เจ้าหงหงไถตามคำได้เว้า ขอให้เงินไหลมาเข้าเต็มกระเป๋าอึ้งตึง คาถาหลวงปู่ทอน
ครับ ใจเย็นๆ ครับ ใจเย็นๆ ได้หมดครับ ไม่ต้องเบียดเข้ามา ไม่ต้องดันเข้ามาครับ ไม่ต้องดันเข้ามา เดี๋ยวก็จะไหลไปเองครับ เดี๋ยวก็จะไหลไปเอง ใจเย็นๆ ครับ ใจเย็นๆ
เดี๋ยวต้องแนวนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้านะครับ เอาแนวนี้ก่อน
ลุกนะครับ ลุกครับ ขออนุญาตลุกครับ ไม่ต้องนั่งครับ ลุกเลยครับ ลุกเลย
แล้วของแจกก็มวนดี พี่ กันเส้นนี้ก่อน ให้ อันนี้ให้เข้ามา
ใจเย็นครับ ใจเย็น รับรองว่าได้ทั่วทุกคนครับ พระอาจารย์ท่านนำมาด้วย มอบให้กับพวกเราเพื่อเป็นมงคลทุกคนนะครับ เดี๋ยวขอเจ้าหน้าที่จัดนิดนึงครับ เพราะงั้นมันจะตันอยู่ตรงนี้นะครับ เริ่มไหลแล้ว เริ่มไหล ไหลแล้ว ลุก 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 ไม่ต้องนั่ง ลุกเลย